เงินค่าเลี้ยงดูคืออะไร สามารถเรียกได้ในกรณีใดบ้าง เงินค่าเลี้ยงดูคือเงินที่กฎหมายกำหนดให้บุคคลหนึ่ง มีหน้าที่จ่ายให้แก่อีกบุคคลหนึ่ง เพื่อการยังชีพ โดยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทย ได้กำหนดเรื่องเงินค่าเลี้ยงดูไว้ใน 2 กรณีหลักๆ คือค่าเลี้ยงดูบุตร และค่าเลี้ยงดูคู่สมรส ค่าเลี้ยงดูบุตร เป็นหน้าที่ของบิดามารดา ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดู และให้การศึกษาตามสมควรแก่บุตร ในระหว่างที่เป็นผู้เยาว์ตามมาตรา 1564 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ซึ่งเป็นหน้าที่ของบิดามารดา ที่จะต้องอุปการะเลี้ยงดู และในกรณีที่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ยอมเลี้ยงดู นั้นฝ่ายที่ได้จ่ายค่าเลี้ยงดูไปฝ่ายเดียว สามารถเรียกค่าเลี้ยงดูบุตรได้ กรณีหย่า เมื่อการสมรสสิ้นสุดลง โดยการหย่า หากจดทะเบียนหย่า นายทะเบียนจะต้องให้คู่หย่าตกลงเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรไว้ แต่หากเป็นการฟ้องหย่าศาลจะสั่งให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตร ตามมาตรา 1522 อย่างไรก็ดี บิดานอกสมรส คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับมารดา ไม่ถือว่าเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมาย หากไม่ได้จดทะเบียน หรือมีคำพิพากษาของศาลให้รับรองบุตรแล้ว ย่อมไม่มีหน้าที่อำนาจปกครองบุตร และไม่มีหน้าที่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเช่นกัน 2. ค่าเลี้ยงดูคู่สมรส ค่าเลี้ยงดูคู่สมรส เป็นหน้าที่ของสามีภริยาที่จะต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูกันตามความสามารถและฐานะของตนตามมาตรา 1461 ซึ่งคู่สมรสสามารถเรียกให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูได้ นอกจากนี้ในกรณีที่คู่สมรสฝ่ายหนึ่งสูญเสียความสามารถในการประกอบอาชีพ หรือตกเป็นคนวิกลจริต หรือไร้ความสามารถ ผู้แทนของคู่สมรสฝ่ายนั้น ก็สามารถฟ้องให้คู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่ง จ่ายค่าอุปการะเลี้ยงดูได้เช่นกัน ภายใต้มาตรา 1462 และ 1463 ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หากท่านต้องการปรึกษากฎหมาย สามารถโทร 080 919 3691 หรือ 02 074 9954 หรือแอดไลน์ @closelawyer ครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ